สวัสดีค่ะ วันนี้ดิวจะพาทุกคนนะคะมาชมเจ้า Everest titanium Plus คันนี้นะคะ สีใหม่เลยนะคะ เรียกว่าสี Deep crystal Blue นั่นเองค่ะ ราคาหนึ่งล้านหกแสนเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้ามัสแตงทรงยอดฮิตเลย รอบนี้มามีไฟด้วยนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสามดวงเหมือนเดิมนะคะ และมีสัญลักษณ์ Everest ด้านบนแบบนี้เลยนะคะอ่ามาพร้อมกับชุดแต่งยอดฮิตเลยทรง Victor นั่นเอง สเกิร์ตแบบนี้เลยด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Victor ตรงนี้นะคะ ยาวมาจนถึงด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ซุ้มล้อ Victor เป็นแบบ สาม นิ้วเหมือนเดิม รุ่นนี้นะคะ signature เลยนะคะ ด้านข้างนะคะแต่ง เบ้ามือจับประตู Everest ให้แบบนี้เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้รถล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ สเกิร์ตหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นข้อคู่แบบสปอร์ตมากๆเลย พิเศษมากๆไปกว่านั้นนะคะ ก็จะมีโคมไฟแบบนี้เลยเป็น แอล อี ดี นะคะ เรียกว่ารุ่น จี แอล ซี Style นั่นเองนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ เรามีไฟทับทิม แบบพิเศษมากเลยแต่งไฟแบบนี้ให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าพิเศษไปกว่านั้นนะคะ มาพร้อมกับผ้าท้าย Everest เป็นไฟเบรกนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงตัวอักษรแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววิวต้องขอตัวไปส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าดิวจะส่งเจ้าคันนี้ให้กับลูกค้าที่ไหนจังหวัดอะไร และที่นั่นเนี่ยมีอะไรอร่อยๆให้เรากินบ้าง
แหมคิดถึงของกินอีกแล้วนะเจ้าอ้วน